ถึงคราวกรุงศรีอยุธยาจะเสื่อม ฝ่ายไทยไม่กล้ายิงปืนใหญ่ พระเจ้าเอกทัตก็ห้ามยิง เพราะกลัวแก้วหูจะแตกและนางสนมจะตกใจ จึงรับสั่งว่าถ้าใครยิงปืนใหญ่ต้องขออนุญาตจากลูกขุนก่อน ในภาวะแห่งการถูกกระหน่ำยิง พระยาตากสินตัดสินใจ ยิงต่อสู้โดยไม่ขออนุญาต จนเกือบจะถูกโบย แต่ในฐานะที่เคยทำความดีมาก่อนจึงถูกภาคทัณฑ์ไว้ เป็นเหตุให้พระยาตากสินรู้สึกท้อแท้ใจ และตัดสินใจ รวบรวมสมัครพรรคพวกได้ราวห้าร้อยคน ไปฝ่าทัพหงสาวดีออกไปจากเมืองทางทิศตะวันออกในเวลากลางคืนวันเสาร์เดือนยี่ขึ้นสี่ค่ำปีจอพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า กองทหารกล้าของพระยาตากสินซึ่งตั้งค่ายอยู่ที่วัดพิชัย พร้อมด้วยพระเชียงเงิน หลวงพรหมเสนา หลวงพิชัยอาสา หลวงราชเสน่หา และขุนอภัยภักดี รวมทั้งทหารไทยจีน และก้านเก่งกล้า ทหารหาญชาวเมืองตาก ที่ได้ร่วมทัพในครั้งนั้นด้วย ก็ฟันฝ่ากองทัพหงสาวดีออกไปได้ด้วยความสามารถ
ผู้ตัดสินใจครั้งนี้ มิได้เป็นการทิ้งเมืองเอาตัวรอด แต่ขืนอยู่ช่วยรบ ก็ไม่มีประโยชน์อันใด ทำคุณกลับได้โทษ ผู้ใหญ่ในแผ่นดินสิ้นปัญญา ไร้ความสามารถ กรุงศรีอยุธยาคงถึงกาลอวสานอย่างแน่แท้ และหากกรุงศรีอยุธยาล่มไป ก็ขออย่าให้ความเป็นไทยล่มไปด้วย ครานี้กูจะกลืนเลือดในอก และสักวัน กูจะรวบรวมกำลังกลับมากู้กรุงศรีอยุธยาให้จงได้